วิธีเช็คเครื่องนะครับว่ามันหลวมหรือ หรือเครื่องมันแน่นหรือเปล่า ถ้าเราโยกอย่างเงี้ย มันจะแน่นเพราะว่าเรา มันยังมีลานอยู่ มันยังมีลานอยู่ เราจะโยกเฟืองมันจะแน่นไปหมด เหมือนกับเราซื้อของไว้อะ มันก็จะโยกมันจะจะไม่รู้ว่ามันหลวมหรืออะไรหรือเปล่า เราต้องปลดลานออกก่อน ถ้าเราปลดลานออก ผมใช้ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ใช้ ไขควงเนี่ย ผมแหว่งตรงกลางมันใช้ ลูกหมูปาดตรงกลางไปจับล็อกตัวนี้ ผมใช้นิ้วโป้งมือเนี่ยกดมันไว้ เวลามันจะไขลาน เวลาจะปลดลาน ดูนะครับผมปลดลานได้ละ มันจะโยกมันจะรู้เลย เนี่ยพวกนี้มันจะขยับได้ละ เมื่อกี้มันจะแน่นเปี้ยเลย พอมีลานจะแน่น แต่ทีนี้มันจะขยับได้ละ เนี่ยคือฝั่งนี้จะเป็นลาน เป็นเฟืองฝั่งฝั่งเดิน หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวรวมตัวแองเกอร์มัน เนี่ยมันจะรู้ได้เลยว่ามันหลวมหรือมันแน่น เนี่ยอย่างตัวเนี้ย มันจะโยกได้ ถ้ามันโยกได้เยอะอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าบูทมันหลวม เครื่องมันจะไม่แน่น เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเอาแองเกอร์มันเลย เนี่ยมันโยกได้เยอะ อย่างเงี้ย ถ้ามีลานอยู่เราจะไม่รู้เลยว่าเครื่องมันหลวมหรือไม่ เราต้องคลายลานออกก่อน วิธีคลายลานก็คือเอาตัวเนี้ยครับผม แล้วก็ไขควงที่ผมแหว่งไว้อย่างเงี้ย เอามาจับไว้อย่างเงี้ย ใช้นิ้วโป้งมือกด ตัวเนี้ยคือมันจะเป็นตัวล็อกลานมัน ล็อกกระปุกลานเนี่ยพวกเนี้ย เขาจะใช้สปริงกดตัวเนี้ย กดเข้าตรงฟันมันตรงเนี้ย เราก็ใช้ไขควงเข้านี่ปุ๊บ ใช้กุญแจเข้าไขควงเข้า แล้วก็กด กดมันไว้ แล้วก็ปล่อยตัวนี้ ปล่อยตัวล็อก ล็อกตรงฟันมันเนี่ยครับ พอลานหมด เรามาขยับดู มันจะรู้เลย ว่าตัวไหนหลวมไม่หลวมเนี่ย มันจะโยกได้อย่างเงี้ย โยกได้เยอะอย่างเงี้ยคือหลวม ถ้ามันหลวมมันถอยลง มันก็หลบ หลบเฟืองตัวอื่น ถ้าตัวนี้ ถ้าตัวนี้มันหลวม มันฉีกลงมา มันก็ไม่ถึงเฟืองตัวข้างบน เนี่ยครับ วิธีเช็คเครื่อง ว่าเครื่องหลวมเครื่องแน่นไหม